ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว วัดชนะสงคราม เดิมชื่อวัดตองปุ เป็นวัดเก่าสมัยกรุงศรีอยุธยา ต่อมาไทยเราชนะศึกสงครามเก้าทัพ กรมพระราชวังบวรมหาสุรสีหนาถหรือวังหน้าพญาเสือ มาทำนุบำรุงและเปลี่ยนนามใหม่ว่า วัดชนะสงครามตั้งแต่บัดนั้น ภายใต้ฐานพระประธานกล่าวกันว่า สมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสีหนาถทรงนำพระภูษาที่ออกรบตัวแดงลงอักขระเลขยันต์มาฝังไว้ใต้ฐาน โดยองค์พระประธานในอุโบสถมีนามว่าพระพุทธนรสีตีโลกเชษฐ์เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นบุด้วยดีบุกลงรักปิดทองปางมารวิชัย หน้าตักกว้าง สองจุดห้าศูนย์ เมตร สูง สามจุดห้าศูนย์ เมตร มีเอกลักษณ์พระพักตร์เคร่งขรึมทรงอำนาจดังนักรบ มีพระรัศมีประดับด้านหลังเหมือนหนึ่งพุทธบารมีที่พิชิตมารทั้งหลายให้บำราศลงไป บริเวณโดยรอบพระอุโบสถมีรูปนารายณ์ทรงครุฑหมายถึงอำนาจแห่งความเป็นใหญ่ มีชัยชนะเหนือศัตรูทั้งปวง ด้านหน้าพระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐาน รูปเหมือนของกรมพระราชวังบวรมหาสุรสีหนาถในปางประทับนั่งบัลลังก์เพื่อเป็นการระลึกถึงความเสียสละและความเก่งกล้าสามารถของพระองค์ท่านในการปกป้องพื้นแผ่นดินไทย โดยไม่เห็นแก่ชีวิตและภัยอันตรายใดๆที่ทำให้คนไทยมีกรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีอันสงบสุขร่มเย็นมาได้ตราบจนทุกวันนี้ สนับสนุนโดย Major Cineplex และ Blue Rhythm and Bro